สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานเจียวคาซอยผมออสพลีครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับอ่าแถวหน้าปากซอยอ่าสุขสวัสดิ์สามสิบแยก อ่าแยกเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะลองพาเข้าไปดูในสถานที่เกิดเหตุนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นชุมชนนะครับเดี๋ยวผมยังไม่รู้ว่าเป็นชุมชนอะไรเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับว่าภายในสถานที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของวันที่ สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราชบูรณะได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบ แยก เจ็ด แขวงบางประกอก เขตราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร จึงเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุซึ่งเป็นชุมชนรัตนจีนะ บริเวณเป็นสวนบ้านไม้ชั้นเดียวปลูกติดกัน แสงเพลิงลุกรามไปตามทิศทางลมอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่นักผจญเพลิงมูลนิธิทุกหน่วยงาน อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย ต่างฝ่ายช่วยกันระดมฉีดน้ำหลายสิบหัวฉีด เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวปลูกติดกัน บริเวณบ้านสวนไม่ไกลจากกันเป็นเขื่อนน้ำ แสงเพลิงไหม้กระหน่ำ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายระดมฉีดน้ำป้องกันไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียง เบื้องต้นคาดว่าประมาณสี่หลังคาเรือน ซึ่งเป็นบ้านเลขที่ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสามแปดสองแปด ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุความเสียหายได้ ต้องรอเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบสถาน อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราชบูรณะจะทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป ออส พันลีรายงาน
ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องเพื่อนๆกันครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ